ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่เก้าพฤศจิกายนหกห้านะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มพามา สรุป โค้งสุดท้ายกับลาวพัฒนาครับ เอฟ ซี ก็มีอยู่ หกสำนักเนาะครับเนาะที่พ่อแต้มได้ไปเอามานำครูบาอาจารย์ เตรียมผ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มเริ่มจาก ปูคุณเนาะครับเนาะหรือว่าปูสมหวัง ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าเนาะครับเนาะ เลขติด บนล่างของปูก็มีสอง สาม ห้า หก แปด เก้านะครับ เอฟ ซี ส่วนปูจับคู่ให้ก็มีแปด หก สอง ห้า หก สาม ห้า หก แปด สอง เก้า หก เก้า เจ็ดนะครับเนาะ ส่วนเลขสามตัวก็มี แปด เก้า หกนะครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเน้นของปูก็มีเก้า หกตัวกันตัวร่องกับแปด สองนะครับเนาะ วิ่งรูดเก้ากับหก ครับคือปูสมบังไหมา แรงสองทุ่มครึ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหูพล อาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุด ครับแคปหน้าจอยเบิ่งได้ครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ เอฟ ซี เอาทางนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณปูคุณหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ มาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ปู่ศูนย์เจ็ด วันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ล่างเนาะครับเนาะ ล่างอาจารย์ วิ่ง หนึ่งตัวเดียวนะครับ จับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม ครับส่วนตัวเน้นก็คือติดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี มีเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม คือตัวเน้นของปูนะครับเนาะแต่ว่าการระวังไว้นะครับเด้อ ปูศูนย์เจ็ดนี่เพิ่นให้ ล่างนี่ในออกแต่บนเนาะครับเนาะ <laughs> ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับ เอา มักตัวใดเฮากับพิจารณาเอา เอฟ ซี อย่าลืมกลับโตน้ำเนาะครับเนาะ ส่วนบนวิ่งสามกับสี่ จับคู่สี่สาม สี่สี่ ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่ เน้นที่ติดสี่เนาะครับเนาะก็มีสี่สาม สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่นี่ครับคือตัวเน้นของเพิ่น ตัวบ่เน้นก็เหลือสองหางก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะมักเข้ากะ พิจารณาเอา ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งได้ครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขปูศูนย์เจ็ดนี่ก็ค่อนข้างจะเข้าดีทุกงวดเนาะครับเนาะเลขวิ่งเลขนั้นก็บ่ใครหลุด ถือว่าเดินดีของอาจารย์ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ด ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับสองทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่พ้อกันอีกกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุด ครับนี่คือปูศูนย์เจ็ดครับ เอฟ ซี ครับ สัตว์อยู่เนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็มาของอาจารย์ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาของอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเนาะ นี่ครับอาจารย์ดาวดวงใหม่ บนวิ่งรูดสี่กับหก นะครับเนาะสิบมานำกันอยู่บ่เนาะครับอาจารย์งวดนี้สี่หกหกสี่ <laughs> เอาจับคู่ก็มีสี่สองสี่สามหกสองหกสามนะครับเนาะ สี่หางเน้นๆครับของอาจารย์ดาวดวงใหม่นี่ ตัวเน้นเพิ่นก็มีสี่สองสี่สาม นะครับตัวกันตัวร่องก็หกสองหกสาม แต่ว่า เอฟ ซี เขากับพิจารณาเอานะครับเนาะตัวเพิ่นบ่เน้นให้ หรืออาจสิมานำกันสี่หกหกสี่ก็บ่จัก <laughs> ครับนี่คือบนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ส่วนล่างวิ่งรูดสองกับห้า ครับจับคู่ สองสอง สองหนึ่ง สองเก้า ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่สองสองกับสองหนึ่งกับสองเก้านะครับเนาะ เอ่อตัวบ่เน้นก็ งามอยู่เด้ เอฟ ซี เนาะห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า เอามักกับพิจารณาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับ เอฟ ซี เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับงวดที่ผ่านมาเขาหลายครูบาอาจารย์อยู่แต่ว่าส่วนมากจะเข้าตัวกลับกัน ฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี เฮาก็มักตัวใดเฮาก็พยายาม กลับตัวน้ำเนาะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์ดาวดวงใหม่ แต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะขอให้โชคให้มานกัน ครับ ครับมาต่ออีกครับ เอฟ ซี ของเซียนกทมเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี เซียนกทมงวดที่ผ่านมากับเขานะครับ เอฟ ซี วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ลาวพัฒนาเซียนกทม หรือว่าเซียนกรุงเทพนั่นนะครับ เอฟ ซี บนวิ่งลูดหนึ่งกับสองจับคู่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับเนาะตัวเน้นเพิ่นก็มีหนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ครับตัวบนเน้นเฮาก็เบิ่งเอาครับมักตัวใดเฮาก็จัดเอาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่คือบน ส่วนล่าง วิ่งลูดสองกับสาม จับคู่สองสาม สามสาม สี่สาม สองสี่ สามสี่ สี่สี่ สองห้า สามห้า สี่ห้า นี่ครับคืออาเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะตัวนี้เพิ่นก็มีสองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า ครับเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ เอฟ ซี ของเซียนกรุงเทพก็ถือว่ามาดีของเพิ่นเนาะครับเนาะช่วงนี้ ครับเอามักกะจัดขัดกะพานนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ ก็ขอกลับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนกทมนะครับเนาะที่ให้แนวทางพ่อแต้มมา ลาวพัฒนามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ครับนี่คือเซียนกทมครับ เอฟ ซี ครับ ครับมาต่อกับ เซียนคนริมทางครับ เอฟ ซี ครับ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า เนาะครับเนาะลาวพัฒนาเซียน คนริมทางนี่ครับ เอฟ ซี บนล่างคือเก่าครับ เอฟ ซี บนล่างวิ่งลูดสองกับสาม ครับจับคู่สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้า สี่หกนะครับเนาะ ตัวเน้นเพิ่นก็มีหาหางมีสองสี่ สองห้า สองหก สามห้า สามหกนี่ครับตัวเน้นเพิ่น อ่า งวดวันพุธที่ผ่านมาก็ เข้าห้าหกของเซียน คนริมทางนี่ครับ เอฟ ซี บ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะครับเนาะมาเข้าตัวบ่เน้นของเพิ่นเข้าตัวกลับก็ถือว่า เข้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอางวดวันที่สิบเอ็ดมื้อแลงเนี่ยครับสองทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอให้เบิ่งครับ เอฟ ซี เซียนคนริมทางครับ เอาตอนนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะขอให้โชคให้มัน เอฟ ซี ให้เขาปังๆอีกคืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับเอา ก็หาสำนัก บานนี้มาของพ่อแต้มเองครับ เอฟ ซี บ่รู้ว่าพ่อแต้มตัดผิดตัดถูกอยู่บ่งวดที่นี้เนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า นี่ครับ เอฟ ซี ก็มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง พ่อแต้มมาเป็นหลักสิบเนาะครับเนาะก็หลักหน่วยก็มีสี่มีห้ามีหกนี่ครับ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับเนาะพ่อแต้มให้วิ่งลูดครับ เอฟ ซี วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง ก็เลยเน้นที่ติดหนึ่งกับติดศูนย์นะครับ เอฟ ซี หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ครับ เอฟ ซี แต่ว่าเลขพ่อแต้มจับคู่บ่เข้าหลายงวดแล้ว เอฟ ซี แต่ว่าเลขวิ่งเลขลูดนั่นก็ถือว่าเข้า นี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเข้าตลอดเนาะ เลขวิ่งบ่บ่หลุดแต่ว่าจับคู่หลุด นะครับ เอางวดนี้ก็เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับ เอฟ ซี เด้อผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับ เอฟ ซี เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ขอให้โชคให้มันให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะเฉพาะลาวพัฒนา ครับ เอฟ ซี ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะหกสำนักแค่นี้ ครับเอาไปพอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม